คาเฟ่ยอดนิยมในจังหวัดมุกดาหาร คาเฟ่ซอซุลลาร้านกาแฟแต่งสไตล์เกาหลีโบราณ เปิดบริการทุกวัน เปิดบริการตามปกติ เปิดเวลา 10 นาฬิกาไปจนถึง 18 นาฬิกา จุดพิกัดของซอซุลลาคาเฟ่ร้านอยู่ฝั่งตรงข้าม ปากทางบ้านพังคอง ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ถนนมุกดาหารคำชะอี ห่างจากเมืองมุกดาหาร 18 กิโลเมตร มาจากคำชะอี ห่างประมาณ 15 กิโลเมตร กลับรถบริเวณปั๊มเอสโซร้านทรายขาว จุดสังเกตป้ายทางเข้าบ้านพังคอง ทางซ้ายมือแล้วขับรถไปอีกนิดหน่อย จะเจอซอยดาบเถียนฟาร์ม แล้วเลี้ยวซ้ายมือเข้าซอยนี้ ขับรถเข้าไปอีกประมาณ 200 เมตร ร้านซอซุลาจะอยู่ขวามือ ลูกค้าสามารถจอดรถบริเวณจอดรถจะปลูกต้นมะนาวต้นไม้ไผ่ไว้เป็นจุดสังเกต ไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลี มาเที่ยวเกาหลี แต่อยู่ที่มุกดาหาร บรรยากาศของซอซุลลาบอกได้เลยว่าไม่ต้องบินไกล เพราะว่าที่นี่ยกเอากรุงโซลมาไว้ที่มุกดาหาร ให้ทุกคนได้แวะมาเช็คอินกันได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศการตกแต่งที่มีกลิ่นอายความเป็นเกาหลี รวมไปถึงการแต่งชุดฮันบก เดินถ่ายรูปบอกได้เลยว่าไม่ต้องบินก็เช็คอินได้ เกาหลีแห่งมุกดาหารมานั่งชิลบรรยากาศสบายๆ เหมือนอยู่เกาหลี มีมุมถ่ายรูป ทางร้านมีบริการทั้งอาหารเบเกอรี่ เครื่องดื่มชากาแฟ มาแล้วต้องพากันมาให้มีเวลาว่างไม่ต้องรีบ เพราะ1 ชั่วโมงต่อจากนี้ไปไม่พอแน่นอน ใครที่ไปมุกดาหารอย่าลืมแวะร้านซอซุลากันนะ ยิ่งถ้าใครมาช่วงเย็นๆแสงสวยงาม ถ่ายรูปมุมไหนก็ไม่ผิดหวัง เหมาะสำหรับที่เราจะพาครอบครัวเพื่อนๆสำหรับคอเกาหลีแล้วไม่ควรพลาด
ว่าเหลียวบ่เห็นก้างเด้อแม่เด้อ